สวัสดีครับ อยู่กับผมสมคิด คนบุรีรัมย์ช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้ครับออกมาสวนครับผม มาอยู่สวนมะลิครับนี่ มาเบิ่งต้นทุเรียน ต้นทุเรียนถืกลักครับพี่น้อง ผมก็งืดงืด อันนี้ต้นแรกผมปลูกไว้ อันนี้ก็สวนมะลิครับนี่กำลังงามกำลังออกดอกเลย ดอกเต็มต้นอยู่นี่ ตัดแต่งกิ่งมาประมาณเกือบ30 มื้อนี่ต้นที่สองครับต้นทุเรียน นี่ครับต้นทุเรียนต้นที่สามครับที่ว่าปลูกไว้ผมปลูกไว้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว แต่ว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาหดน้ำมันก็ออกเหลืองๆแน่แล้ว จักสิตายแล้วจังไดผมก็บ่ฮู้ แต่ฝนก็ตกดีอยู่ครับ นี่ครับผมฉีดตัดแต่งกิ่งไว้เกือบประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะ นี่ครับต้นที่สี่ครับถืกลักโอ้ยผมก็เงืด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  คนลักต้นทุเรียนก็คือบ่มีปัญญาซื้อบ่นั่นบ่สนดอก นี่ไหม นี่ครับต้นหนึ่งที่มันหายต้นที่สี่นี่ต้นที่สี่ นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ อันนี้ต้นที่ห้าแต่ว่าต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองครับต้นนี้ ต้นที่หายเป็นพันธุ์หมอนทองครับ แต่ว่าที่ผมปลูกไว้ห้าต้นนี่มันมีต้นนี้แหละครับงามกว่าหมู่แล้วต้นนี้มันต้นใหญ่ ต้นนี้นี่ ต้นนี้ผมซื้อมาต้น150แล้วครับต้นมันหายนี่มองมันหาย มันสีงามกว่าหมู่ แต่ก่อนผมก็ กางผ้าแสลมไว้ครับกางไว้ประมาณเดือนหนึงนี่แหละ พอกางไว้แล้วผมว่ามันอาจจะติดแล้ว ผมก็เลยเอาออก บัดมามื้อนี้ผมบ่ได้มาหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ มื้อนี้ผมก็ได้ออกมาผมก็จากมาแต่ขายของ มาแต่ขายพวงมาลัยนะ ก็เลยมาเบิ่งสวนมะลิว่ามันเป็นยังไง มาฮอดเอ้า แนมมาอ้าว ทุเรียนหายไปไสละต้นหนึ่งสนอก บ่ได้แท้โอ้ยตายตายตายถูกลัก ผมก็เงือดเงือดจะเกิดมาบ่เคยพ้อ ลักฮอดต้นทุเรียน สวนมะลิหม่องที่ผมปลูกอยู่นี่ก็เป็นอยู่ไอ้บ้านตะโกมะค่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ หม่องนี้ ผู้ใด FC คนใดอยู่ใกล้เคียงกับเขามาเบิ่งได้เด้อครับ อยู่ติดห้วยเลยครับ นี่ เพราะว่า หม่องนี้ก็มีกล้วยมีต้นจำปี เป็นคล้ายๆแบบสวนผสมแหละครับ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใดดอก ผมก็เทิงเฮ็ดเวียกเทิงเฮ็ดงานนำแหน่ เอาเวลาว่างมาเฮ็ดครับนี่ มะลิก็ ออกดกและ ออกดกอยู่ครับ ดอกออกหลายโพดดอกนี่ อาทิตย์หน้าก็คิดว่าน่าสิได้เก็บแล้ว นี่ ดอกงามอยู่ แต่ผมนี่งึดอย่างเดียวล่ะ ต้นทุเรียนผมหาย โอ้ย ตายตาย เกิดมาผมก็บ่เคยพ้อ อันนี้ผมจ่มให้ฟังเด้อ ตายตาย ผมก็กำลังเคยเห็น ลักหยังบ่ลัก ลักต้นทุเรียน เพราะว่าต้นทุเรียนมันก็บ่ได้ปลูกเลิกเนาะ มันก็ปลูกอยู่แค่ตื้นๆหนึ่งเนาะ ผมก็คูนดินขึ้นนะ เฮ็ดเป็นแบบคูนหลังเต่าไหม เนี่ยต้นที่มันหายนี่ เพราะว่าที่ผมฮู้ว่ามันหายคือว่าแนมมามันหายต้นหนึ่งครับ แถวหนึ่งมันมีอยู่สี่ต้นนะนี่ แนมไปเห็นเลยเนี่ยมันมีอยู่สี่ต้น ต้นหนึ่งก็อยู่หม่องซาเล้งครับ ต้นแรกก็ต้นน้อยๆ เอามาปลูกต้นน้อยๆหนึ่ง เอามาปลูกคือจั่งสิตายแหล่บ่ตายแหล่นี่ล่ะ แนมมา อ้าว ทุเรียนหาย บักใดมาลักอีกเนาะ สนอก คนก็จังลีจังไรมาลัก ปลูกหยังไว้บ่ได้หลายดอกครับนี่ แต่ว่ามันบ่ลักมะลิครับ สงสัยมันขี้คร้านเก็บแล้วมั้งผมว่า แต่ว่ามะลิก็งามอยู่ครับนี่ มะลิงามอยู่ มะลิก็สิย้อนแสงแหน่เด้อครับผม ย้อนแสงแหน่อยู่ นี่ครับเบิ่ง ดอกมะลิผมตัดแต่งกิ่งไว้ประมาณสิพอเดือนแล้วล่ะ นี่ครับ ประมาณสิพอเดือนแล้ว นี่ครับ เบิ่งผลงานเอาโลด ปุ๋ยนี่ก็หว่านแค่ทีเดียวนะครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บ เฮาก็ใส่ปุ๋ยเลย ใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้เฮาก็ในร่องเฮาก็ฉีดยา ฉีดยาดูดซึมไว้ ฉีดยาดูดซึมจักสองรอบก็ได้ 2 อาทิตย์ฉีดเทื่อหนึ่ง เพื่อสิบ่ให้มีหญ้า แล้วก็มันก็สิรักษาง่ายเนาะครับ เวลาเฮาฉีดยาฉีดหยัง ฉีดยาหรือว่าฉีดฮอร์โมนจั่งซี้ มันก็สิบ่เปลืองยา นี่จั่งซี้ครับ ดอกมันก็สิใหญ่ ดอกมันใหญ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อครับว่ามันเป็นจั่งใด คันยามเฮานี่แล้ว เนี่ยครับ นี่ครับ เบิ่งเอาโลดนี่ ดอกงามคือหยังนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกครับ ตอนอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ นี่ก็สิได้เก็บแล้วล่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ได้เก็บแล้ว นี่แหละครับ แถวหนึ่งก็บ่หลายต้นหรอกครับ แถวหนึ่งก็สิอยู่ราวๆ 30 ต้นครับนี่ เพราะว่าก็มันก็เทิงตายแหน่หยังแหน่เนาะ อันนี้ผมก็ปลูกมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วครับ ความสูงก็สิประมาณส่ำนี้แหละ แต่ว่าแต่ก่อนมันก็สูงกว่านี้อยู่ แต่ว่าผมก็ตัดแต่งกิ่ง แต่ว่าตัดแต่งกิ่งนี่ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ใส่ กรรไกรเลยครับผมเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาเลย ผมว่ามันก็ได้คือกันหรอมั้งผมว่า นี่แหละครับเครื่องตัดหญ้าเลยครับนี่ตัดเอาเลยมือเดียวแล้ว นี่ ผลงานของผม สุดยอดป่ะครับ เฮ็ดคนเดียวเลยครับนี่จากเป็นป่าดงดิบเลยครับ ตอนนี้ก็มีกล้วยครับผม กล้วยหอมทอง มีกล้วยหอมทองอยู่หลายเครืออยู่ครับกำลังออก หนึ่งสองสาม สามเครือ นี่ครับขลังนี่ก็แม่นนี่สี่เครือครับผม กล้วยเขียวก็อีกสี่เครือนั่นครับกล้วยเขียวสิพาไปเบิ่งกล้วยเขียวเด้อ นี่ครับกล้วยเขียวที่ปลูกไว้นี่ นี่ครับกล้วยเขียว ใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าราคาจักบาทตอนนี้ก็ได้ แต่ก็สิขายอยู่ดอก หวีละ30 บาทนี่แหละครับพอได้ ค่าปุ๋ย พอได้กินได้ยาพอได้ค่าปลาทู นี่ก็ออกมาเบิ่ง จักเป็นยังไงนี่นี่นี่ครับกำลังออกนี่เครือไงหนึ่งนี่ เบิ่งครับงามบ่ อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณปีกว่าครับกล้วยนี่ผมปลูกช่วงหน้าแล้งครับผมหด อันนี้ผมหดน้ำเอาครับช่วงหน้าแล้ง สูบน้ำใส่แล้วหดน้ำเอาหน้า นั่นทีแหละครับ อันนี้ก็ของก็ปลูกไม้ครับนี่ พวกนี้กำลังปลูกไม้ ท่านี้ก็ปลูกกล้วยน้ำแน่ปลูกจำปีผสมปนเปนไปแล้วครับ ตัวใดตายก็ ซ่อมเอาตัวใดบ่ตายก็ ใส่ปุ๋ยบำรุงรักษาเอาครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ ในสวนมะลิก็มีกล้วยมีจำปี มีมะลิ กับทุเรียน3-4ต้นปลูกไว้หาต้นครับแต่ว่าถือลัก ผมมาเงินหัวแตกแล้วล่ะ ลักบ่ลัก ลักหยังบ่ลักมาหาลักต้นทุเรียน โอ้ยตายประเทศไทย นี่แหละครับมัน จักสิว่าจังไดเนาะคนเฮา ซื้อก็ซื้อมาก็บ่แม่น ว่า อั่นถึกๆเนาะ100 กว่าบาทพุ่นแหม ตัวสิซื้อมาได้ก็ตัวสิเก็บเงินซื้อได้เนาะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เฮ็ดหยังก็ยาก ยากทุกคน ออกมาเบิ่งสวนมะลิเหรอครับนี่ หญ้าก็หกพ่อหญ้า ฝนก็ตกดุ ฉีดยาได้ก็บ่ตายเลยครับหญ้านี่ก็ได้ สงสัยยาปลอมนะมั้งผมว่า นี่ครับบอกมาเบิ่งสวนมะลินี่ครับนี่ มันก็ใหญ่มันก็เริ่มแตกนี่ครับ เบิ่งโอ้ยงามคักมาเลยมะลินี่ สุดยอดครับ ออกศพมะลิแพงอยู่ครับนี่300 400ได้อยู่ นี่เด้อครับท่านใด FC คนใดอยู่ใกล้กับเขามาเบิ่งได้ครับนี่ สวนอยู่บ้านตะโกมาค่า หลังหมู่บ้านกินวิวครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ในเมืองก็มีอยู่สวน ขณะอยู่ในเมืองนี่ก็ผมก็คิดว่าน่าสิมีอยู่สวนเดียวนี่แหละ บ่หลายหรอกครับ1,000 ต้น มีประมาณ1,000 ต้นครับ ปลูกไว้ประมาณ1,000 ต้น แต่ช่วงหน้าฝนนี่สิรักษายากแน่จังน้อยครับ หนอนมันหลายหนอนเจาะดอกมันหลายครับนี่ แต่ก็มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ว่าช่วงนี้ก็ มะลิปีนี้ก็เฮ็ดยากแน่อยู่ครับปีนี้ เฮ็ดยากแน่อยู่ดอก ยอมรับเลย นี่ครับเบิ่งผลงานผมโดดดกครับ แตก เต็มเลยครับผมเว้ย ย้อนเสียงเงี้ยอยู่ครับ นี่ครับประมาณนี้แหละนี่ กล้วยปลูกไม้ก็หลาย ผมปลูกไม้ไว้ประมาณ30 ต้น40 ต้นอยู่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ออกมาเบิ่งสวน ที่ผมมีเวลาว่างผมก็สิออกมาเบิ่งเรื่อยๆ จังใดคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ กดติดตามให้ผมนะ เขามาเบิ่งหลายๆเด้อครับเด้อ กดติดตามกดแชร์นะครับเด้อกดแชร์อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ่มีอย่างไรครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ